สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูตัว Smart Farm นะครับ ไอ โอ ที ตัวนี้เราทำ เป็น พี แอล ซี Siemens นะครับ ลิงก์กับตัวโมดูล ซี บี หนึ่งสองสี่หนึ่ง นะครับ ตัว ซี พี ยู เราจะใช้ เอส เซเว่น หนึ่งพันสองร้อย ในการ control ตัว Smart Farm นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Modbus IoT ของเรานะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นเวอร์ชันใหม่เลย เวอร์ชันใหม่ล่าสุดของเราเป็นเวอร์ชัน Modbus IoT V สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวสไลด์ตัวนี้ยังเป็น สองจุดศูนย์ อยู่ แต่ว่าตัวจริงเราใช้ สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ระบบของเราเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ เชื่อมต่อกับตัวของ Google Cloud นะครับ มีตัว Google Sheet เป็นตัวเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็มีแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ในการควบคุมการทำงานของตัว Smart Farm แล้วก็การแจ้งเตือนผ่านไลน์ก็ยังคงมีอยู่นะครับ ตัวนี้แล้วก็มีตัวสมาร์ทโฟนนะครับที่ลิงก์กับตัวแอปพลิเคชัน Blynk นะครับในการ control นะครับ ส่วนในฝั่ง ฟาร์มนะครับ ในฝั่ง Greenhouse ตัวนี้นะครับ ก็จะมี ไอ โอ นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวพัดลมนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นตัววาล์วนะครับ วาล์วก็จะมีสองโซนก็คือวาล์วหนึ่งกับวาล์วสองนะครับ แบ่งเป็นโซนหนึ่งกับโซนสองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Modbus อาร์ ที ยู ของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามนะครับสาม station ก็อันแรกก็จะเป็น พี แอล ซี นะครับ อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ตัว อุณหภูมิความชื้นในอากาศนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว อุณหภูมิความชื้นในดินนะครับ Soil Sensor นั่นเองนะครับ เป็น ไอ ดี ที่สาม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ อุปกรณ์นะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราดูนะครับจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว control มันก็คือ พี แอล ซี นะครับ เอส เซเว่น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อ่าถ้าเราดูตัวนี้นะครับมีโมดูลตัวนี้ที่ชื่อว่า ซี บี หนึ่งสองสี่หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เรา wiring นะครับ เห็นไหมครับ คือโมดูลมาเสียบเข้าปลั๊กตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ wiring นะครับ เข้ากับตัวบอร์ดของเรานะครับ ก็คือตัว เนี่ย Modbus IoT ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็น เวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ถ้าเราซูมเข้าไปดูนี้นะครับ มันจะมีเวอร์ชันบอกอยู่นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้มีเสาด้วยนะครับ ก็ลดปัญหาเรื่องของสัญญาณที่ มันเคยอ่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันจะรับสัญญาณไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่พอเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันจะรับสัญญาณได้ดีขึ้นนะครับ ก็ ดีขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นอยู่กับเสามันด้วยนะครับ เสาตัวนี้นะครับ ยิ่งยาวก็ยิ่งรับสัญญาณได้ดีนะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้ นะครับเราเพิ่มตัวของอ่าให้มันสามารถที่จะอ่านเซ็นเซอร์นะครับได้หลายตัวนะครับ ตัวนี้สามารถอ่านเซ็นเซอร์ตอนนี้ได้สูงสุด ห้า ตัวนะครับ ที่เป็นตัว Modbus RTU นะครับ เราสามารถที่จะเอามาต่อพ่วงกันนะครับ เซ็นเซอร์ได้ ห้า ตัวนะครับ แต่ในโปรเจกต์นี้เนี่ยเราใช้แค่ สอง ตัวนะครับ ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ที่วัดอุณหภูมิความชื้นในอากาศนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ อุณหภูมิความชื้นในดินนะครับ ตัวนี้ นะครับ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดู wiring นิดนึงนะ การต่อใช้งานนะครับ ตัวนี้พอร์ตของเราเนี่ยก็ยังคงเป็น สอง พอร์ตเหมือนเดิมนะ คือ A กับ B นะครับ ถ้าเราซูมไปใกล้ๆ เห็นไหมครับ ด้านในจะเป็น A นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือตัวนี้ก็จะเป็น B นะครับ นะครับ ทีนี้การต่อใช้งานเข้ากับตัว Siemens นะครับ Siemens เนี่ยให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีขาบอกอยู่เห็นไหมครับ อืม ตัวตัว B เนี่ย ตัว B ตอนเนี้ย เห็นไหมครับ สายสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ B แล้วก็ A เนี่ยจะเป็นสายสีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็มาดูนะครับสายมันนะครับ ตอนนี้มาพ่วงครับกับตัวชุดนี้นะครับ ชุดนี้เราจำรวมกันนะ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ อ่านะครับ ตัวตัวบอร์ดของเรานะครับก็คือจากถ้าถ้าจะลิงก์กับ Siemens นะครับ จาก A เนี่ยจะมาเข้า B นะ
ครับ
แล้วก็จาก B ก็จะไปเข้า A ก็คือมันจะสลับกันของตัว C
มันจะไขว้กันใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับตัว
ครับผม
Siemens นะครับ แต่ว่าส่วนเซนเซอร์สองตัวนี้นะครับ ก็ลิงก์ปกติเลย A เข้า A B เข้า B นะครับ ตัวนี้ถ้าเราดูนะครับ อ่าดูตัวเซนเซอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ อุณหภูมิความชื้น ในดินในอากาศของเราตัวนี้นะครับ
อ่าขอ
สายของมันก็จะเป็นเส้นนี้
เส้นนี้ครับ
อ่านี่นะครับ เห็นไหมครับ ดำกับแดงนะครับ ก็เป็น บวกลบนะครับ อันนี้บวกอันนี้ลบนะครับ แดงเป็นบวกดำเป็นลบนะครับ ยี่สิบสี่โวลต์ แล้วก็ตัวสายสัญญาณตรงนี้นะครับ ที่เป็นขาวกับเหลืองเนี่ยฮะเหลืองเนี่ยจะเป็นสัญญาณ A นะครับถ้าลิงก์กับบอร์ด ไอ โอ ที นะครับ แล้วก็ขาวเนี่ยเป็นสัญญาณ B นะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ตัว ความชื้นในดินนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมี ถ้าดูนะครับ มีน้ำตาลกับดำนะครับ ตัวน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นเป็น A นะครับ แล้วอ๋อตัวน้ำตาลเนี่ยจะเป็นไฟบวกนะครับ แล้วก็ดำเนี่ยจะเป็นไฟลบนะครับ แล้วก็ตัวสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็น A นะครับ สีน้ำเงินก็จะเป็น B นะครับ การต่อใช้งานมีแค่นี้นะครับ ที่เหลือเป็นเรื่องของ
เอ่อ
อ่า station นะครับ station อย่างตัวนี้ก็คือเรา ถอดออกมาแล้วก็ตั้ง station ได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเราต้องตั้งค่าข้างในมันนะครับ
ครับผม
โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ คือระบบถ้าเราสังเกตนะครับ ระบบปกติไม่ปกติก็สังเกตที่ไฟตัวนี้ได้เลยนะครับ สัญญาณไฟมันจะกระพริบแบบเป็นจังหวะที่ถูกต้องนะครับ ไม่ขาดขาดหายหายนะ กระพริบเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ เหมือนกันทุกครั้งนะครับ อ่าถ้าเราสังเกตนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ระบบทำงานปกตินะครับ อ่า ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวแอปพลิเคชัน อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ นะครับ ซึ่งโหมดของเรานะครับ จะแบ่งออกเป็น สาม โหมดด้วยกันนะครับ อ่า ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ อืม อ่า ซูมแสงนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ โหมดของเราจะเป็น สาม โหมดนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากโหมด manual ก่อนนะครับ ตัวนี้ โหมด manual เนี่ยเราเลือกจาก อ่า อันนี้เรา force จาก พี แอล ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะ force จาก พี แอล ซี แต่โดยปกติมันจะมีปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม state นะครับ เลือก state นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ บิตศูนย์ก็จะเป็น manual นะครับ บิตหนึ่งก็จะเป็นโหมด auto แล้วก็บิต สองนะครับ ก็จะเป็นโหมด อ่า timer นะครับ มีด้วยกันสามโหมดตัวนี้ เดี๋ยวผมขอ force off มันก่อนนะครับ แล้วผมจะ force ตัวโหมด manual ก่อนนะครับ เป็นหนึ่งนะครับ ปึ๊บนะครับ อ่า ถ้าเรามาดูในส่วนของ แอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นโหมด manual นะครับ ตอนนี้ ทีนี้โหมด manual นะครับ ตัวนี้เราทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างปุ่มนี้นะครับ ก็เป็นสั่งบอร์ดเราทำงาน output ของเรามันจะมี ที่บอร์ดมันจะมี output อยู่สอง output นะครับ อ่า ดูนะครับ อันนี้ตัวซ้ายนะครับ อันนี้ตัวขวานะครับ อันนี้ที่บอร์ดนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูที่ พี แอล ซี กันบ้าง ตัว พี แอล ซี เนี่ยมันจะมี output ที่เราใช้งานตอนนี้มีอยู่สาม output นะครับ ก็คือ สั่งพัดลม สั่งวาล์วที่หนึ่ง แล้วก็สั่งวาล์วที่สองนะครับ อ่า สังเกต output พี แอล ซี ตัวนี้ด้วยนะครับ เราสั่ง on เห็นไหมครับ output
ครับ
ศูนย์ on นะครับ output หนึ่ง on นะครับ output สอง on นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะครับ อ่า เร็วอยู่แล้วนะครับของเรา อ่า โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโหมด manual นะครับ ทีนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในโหมด auto กันบ้างนะครับ ผมก็จะ force อ่า สังเกตดูนะครับ ปึ๊บนะครับ อ่า เดี๋ยว ดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ pause นะ เปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นโหมด auto อ่า มาแล้วนะครับ โหมด auto โหมด auto ของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูโหมด auto นะครับ โหมด auto ตัวนี้ก็จะแบ่งเป็นสองโหมดหลักๆนะครับ ก็คือเราจะควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนนะครับ ตัวนี้นะครับ กับเราจะควบคุมความชื้นในดินนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เรามาดูอันแรกกันก่อนนะครับ เป็นการควบคุมอุณหภูมิใน ในอากาศนะครับ ควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพัดลมหนึ่งตัวนะครับ อันนี้คือ status ของพัดลมนะครับ อ่า สังเกตนะครับ ทีนี้อุณหภูมิปัจจุบันของเราอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้า องศา สมมุตินะครับ สมมุติว่า เราหลอกมันแล้วกันว่า อ่า ค่า max ของมันเนี่ย ตอนนี้มัน สามสิบเอ็ด ใช่ไหม อันนี้มัน ยี่สิบหก แสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ อุณหภูมิปัจจุบันตัวนี้มันเกินค่า max เนี่ย พัดลมมันจะสั่งทำงานนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะลดนะครับ สามสิบ อ่า ลดให้ต่ำกว่า ยี่สิบหก นะครับ ลองดูนะครับ อ่า เป็น ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเคนะครับ เมื่อกี้ที่มันไม่ทำงานเพราะว่าตัวอุณหภูมิข้างล่างตัวนี้นะครับ มันมีค่าสูงกว่าตัวนี้นะครับ มันก็เลยไม่ทำนะครับ ทีนี้อ่าเดี๋ยวเราลองลดอุณหภูมิใหม่นะครับ อ่า ไอ้แมป อันนี้ ยี่สิบห้าจุดเก้า นะครับ ตัวอุณหภูมิปัจจุบันเนี่ยมันมากกว่าค่า max ของเรานะครับ พัดลมของเราก็เลย on นะครับ ตัว output ของ พี แอล ซี ก็ทำงานนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มันต้องทำงานจนกว่านะครับ อุณหภูมิตัวเนี้ยมันจะมีค่าน้อยกว่าตัวนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองหลอกมันดูนะครับ ตัวนี้ปรับขึ้นไปก่อนนะครับ ทำงานนะครับ อ่า จนเห็นไหมครับ ยี่สิบหก น้อยกว่านะครับ ยี่สิบหกจุดเจ็ด นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันก็ มันก็หยุดทำงานนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ผมก็ อ่า ลด ลดมันหน่อยนะครับ อ่า เหลือ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าจะให้มันทำงานใหม่นะครับ ก็ ปรับลดลงมานะครับ อืม นะครับ ก็เริ่มทำงานใหม่นะครับ มันก็จะทำจนกว่าอุณหภูมิตัวนี้นะครับ มันจะ มีค่าสูงกว่าค่านี้นะครับ มันก็จะหยุดทำงานเนี่ยครับ ก็คือ step มันก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของ ความชื้นนะครับ ความชื้นในดิน ความชื้นในดินกลับกันกับตัวของอุณหภูมินะครับ ในอากาศ ความชื้นในดินก็คือเมื่อ ความชื้นมันต่ำกว่าค่านี้นะครับ มันก็จะสั่งวาล์วให้มันทำงานนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ตัวนี้นะครับ หกสิบห้า นะครับ ปรับขึ้นไป หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า นะครับ ทำไหมครับ
ทำแล้วครับ
ทำแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ทีนี้มันทำนานแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็คือเรามีเวลาตรงนี้ตั้งไว้นะครับ หนึ่งนาทีสิบวินะครับ ตัวนี้มันก็จะทำไปจนกว่า ตัวเวลาตรงนี้ มันจะ ครบ หนึ่งนาทีสิบวินะครับ หรือนะครับ หรือความชื้นของเรานะครับ ตรงนี้มันเพิ่มไปจนถึงแบบ ถึงเนี่ยมากกว่า เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันก็จะหยุดทำงานเหมือนกันนะครับ สองกรณีนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้สี่สิบสี่วิแล้วนะครับ ก็ยาวไปนะครับตัวนี้ครับ จริงๆพอมันได้น้ำตัว อ่า ถ้าเป็นของจริงนะครับ ตัวความชื้นตัวเนี้ย มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ โอเคแต่อันนี้คือรอครบเวลาหนึ่งนาทีสิบวิก็จะตัดไปใช่ไหมครับ
สิบ ก็จะตัดไปนะครับ
ครับ
สองแล้วนะครับ
รู้สึกครบแล้วนะครับใช่ไหมครับ
อ่า ครบเสร็จปุ๊บ เป็นไงครับ คือความชื้นมันยังไม่ได้มันก็เลยกลับมาทำใหม่อีกนะครับ
ครับ อ๋อ
วนอยู่อย่างนี้นะครับตัวนี้นะครับ
โอเคครับ
สมมุตินะครับ อ่า รอบนี้ รอบนี้ผมบอกว่า เฮ้ย ความชื้นมันได้ละ อ่า มันน้อยกว่าแล้วนะครับ อ่า หกสิบ อ่า สมมุติ หกสิบ แล้วกันนะครับ ตัวนี้ผม ตั้งหลอกมันเป็นเท่านี้ปุ๊บนะครับ อ่า พอเห็นไหม มันความชื้นมันได้แล้ว รอบนี้เวลามันได้ความชื้นมันได้นะ
ครับ
มันก็จะหยุด เห็นไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะดับนะครับ
อืม
อ่า อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ ควบคุมความชื้นนะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่า อ่า สมมุติกรณีที่ มัน มัน มันเกินบ้างล่ะ อ่า สมมุตินะครับ สมมุติมันเกินก็คือมันลดน้ำไปแล้วนะครับ เวลาเริ่มนับแล้วนะครับ
ครับ
นี่ผมจุ่มนะครับ จุ่มดูนะครับว่าค่ามันได้ไหมนะครับ มันหกสิบเจ็ดกว่านะ ผมลดตัวนี้แล้วกันนะครับ งั้น ลดให้เหลือสักหกสิบกว่าๆนะครับ อ่า ปึ๊บนะครับ มันก็จะหยุดทำงานทีเห็นไหมครับ ตัววาล์วมันก็ไม่ออนนะครับ
ครับ
ก็จะประมาณนี้ อ่า อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ คอนเซปต์การทำงานของมัน โอเคนะครับ ทีนี้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ่า โหมดที่สามกันบ้างก็คือเป็นโหมด timer นะครับ ตัวโหมด timer เนี่ย อ่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนโหมดนะครับ
โอเคครับ
อ่า ผม force ตัวนี้ off ไปนะครับ
ก็จะทำการเปลี่ยนโหมดใช่ไหมครับ
ครับ โหมด อ่า timer นะครับ ตัวนี้ปุ๊บนะครับ เลือกโหมด timer แล้วนะครับ ถ้าเรามาดูที่ หน้าแรกของมันนะครับ อ่า ก็จะเป็นโหมด timer เห็นไหมครับ โหมด timer ตัวนี้นะครับ อ่ามันก็คือการตั้งเวลาให้มันทำงานนะครับ ซึ่งวาล์วนะครับ โซนที่หนึ่งก็คือวาล์วที่หนึ่งนะครับ เราจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ช่วงก็คือช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ
ครับ
ช่วงเช้าก็เราก็ตั้ง เจ็ด โมงห้าสิบ อันนี้เราสมมุตินะครับ เจ็ดโมงห้าสิบ นะครับ เริ่มทำว่า เจ็ดโมงห้าสิบ หยุด แปดโมงสองนาทีอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ เริ่มที่ สิบเจ็ด นะครับ นาฬิกาห้านาทีนะครับ ไปหยุดที่ สิบเจ็ดสิบห้า นะครับ อย่างนี้นะครับ ช่วงที่สองก็เหมือนกันก็เป็นแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ ก็คือช่วงเช้าช่วงเย็นเหมือนกันนะ วาล์วตัวที่สองก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เริ่มที่ แปดยี่สิบ นะครับ แล้วก็ แปดสามสิบ หยุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สิบเจ็ดสามห้า สิบเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาที่มันนับอยู่ใน
อืม
พี แอล ซี นะ เป็นฐานเวลานะครับนาฬิกานะครับ
ครับ
นั้นตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูนะสมมุติผมตั้งเวลาณตอนนี้เลยแล้วกันว่าให้มันทำงานเนาะช่วงนี้ สิบหก สิบสี่ นะครับ ผมตั้งเป็น อ่า ตัวนี้เป็น เอาช่วงที่สองดีกว่า ช่วงเย็นดีกว่านะครับ เป็นเริ่มที่ สิบหก นะครับ สิบห้า นะครับ เป็น สิบหก สิบหก แล้วกันนะครับ อ่า นะครับ ช่วงเย็นนะครับ วาล์วตัวที่หนึ่งนะครับ ให้มันทำงาน อ่า ลองดูนะครับ สิบหก สิบสี่ อ่า สิบหก สิบห้า นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามันทำหรือเปล่านะ สิบหก สิบห้า ทำไหมครับ ดู timer นิดนึงนะครับ สิบหก สิบห้า สิบหก สิบหก นะครับ สิบหก สิบหก โอเคนะครับ เมื่อกี้ที่มันไม่ทำงานเพราะว่าความชื้นมันอยู่ในช่วงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองตั้งเวลาใหม่นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมดูช่วงเย็นของวาล์วชุดที่หนึ่งก่อนนะครับ ช่วงเย็นวาล์วชุดที่หนึ่ง สมมุติเวลาตอนนี้นะครับ เป็น สิบหก สี่สิบสาม นะ ผมตั้งเป็น สิบหก สี่สิบสี่ แล้วกันนะครับ ปึ๊บนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ สี่สี่ไปแล้ว สิบหก สี่ห้า นะครับ ปึ๊บนะครับ อ่ะ วาล์วตัวที่หนึ่งทำงานแล้ว เห็นไหมครับ
ครับ
อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมตั้งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น ตัวนี้เป็น สี่สิบหก เลยแล้วกันนะครับ อ่า มัน on เห็นไหมครับ on สองตัว เพราะนั้นตัวนี้มันจะดับก่อนนะ
อืม
ตัวที่หนึ่งนะครับ เพราะเราตั้งแค่ สี่สิบห้า นะครับ อ่ะ เรามาดูเวลาตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับ อีกครึ่งนาทีนะครับ
ก็คือตรงนี้ก็คือเริ่มสตาร์ทกี่โมงใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ
stop กี่โมงใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ของแต่ละช่วงใช่ไหมครับ อืม โอเค
ห้าสิบแล้วนะครับ ห้าสิบวิแล้วนะครับ ต้องดูตรงนี้นะครับ เป็นชั่วโมงกับนาทีนะ เพราะว่าตรงนี้เราใช้ชั่วโมงกับนาทีนะครับ ในการ ในการทำเป็นเงื่อนไขมันนะครับ
อ่าดับไปแล้วครับสี่สิบห้า
อ่า ดับไปแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับ เพราะว่าเราตั้งไว้เท่าไหร่ครับ เนี่ยครับ เราตั้งไว้สี่สิบห้านะ
ครับ
สิบหก สี่สิบห้า ดับไปแล้วนะครับ เหลือวาล์วตัวนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ ของช่วงเย็น
อันนี้จะดับตอนตอนกี่โมงนะครับ
สิบหก สี่สิบหก นะครับ
อ่าโอเคครับ
อีก สี่สิบ วินะครับ รอสักครู่นะครับ มาแล้วนะครับ ตัวสัญญาณของเราก็ลิงก์ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ เราสังเกตนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้
โอเคครับห้าสิบ
ห้าสิบแล้วนะครับ เหลือสิบวินะครับ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้นะครับ มันก็ จะสั่งวาล์วออนเลยนะครับ ถ้าตรงตามเวลาที่ตั้งไว้นะครับ อ่าโอเคนะครับ
อ่า ดับไปแล้ว
ดับไปแล้วนะครับ ตัวนี้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็การทำงานก็สมบูรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับ
อันนี้คือในโหมด
ถ้า
timer ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ถัดมานะครับก็คือในส่วนของการแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ อันนี้เรามีอยู่ด้วยกันสองชุดนะครับ ก็คือเป็นอุณหภูมิในอากาศนะฮะ ที่เราต้องแจ้งเตือนนะครับ กับ ความชื้นนะครับ ความชื้นในดินนะครับ ที่เราต้องแจ้งเตือนนะครับ เรา control อะไรเราก็จะ alarm ตัวนั้นนะครับ ซึ่งในระบบนี้เราควบคุมอุณหภูมิกับความชื้นในดินนะ วันนั้นเราก็ต้องควรที่จะแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ สองตัวนี้ วันนั้นเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นการเปิดปิดการใช้งานนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ เปิดปิดการใช้งาน นะครับ อันนี้ผมเปิดนะครับ ผมเปิดการใช้งานปุ๊บ เสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็คือเป็น หน่วงเวลานะ สมมุติผมหน่วงเวลา alarm นะตัวนี้ เดี๋ยวผมตั้งไว้สัก ห้าวิแล้วกันนะครับ ทีนี้อุณหภูมิปัจจุบันถ้าเราสังเกตนะครับ คือ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด องศา ตัวนี้นะครับ ผมตั้งไว้ ยี่สิบสี่จุดห้า ถึง สามสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าอุณหภูมิของผมเนี่ย นะครับ เอาฝั่งแม็กก่อนนะ อันนี้ผมลดลง ถ้าอุณหภูมิของผมตอนนี้มันต่ำนะครับ ค่าตรงเนี้ย มันมีค่าสูงกว่าค่าแม็ก มันจะแจ้งเตือนเป็น ข้อความนี้นะครับ อุณหภูมิสูงเนี่ยกว่าค่าที่กำหนดลองดูนะครับ อ่า ยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ มาไหมครับ ห้าจุดเจ็ด มาไหมครับ อ่า
ครับ
โอเคนะครับ จริงๆมันมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันหน่วงนะถ้าเราสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะแจ้งเตือนทุกๆ ห้า วินาทีนะครับ ตามค่าที่เราตั้งไว้เห็นไหมครับ อุณหภูมิ สูงกว่าค่าที่กำหนดนะครับ แล้วก็ตามด้วยอุณหภูมิปัจจุบันนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ โอเคนะครับอันนี้ฝั่งฝั่ง max นะ เรามาดูฝั่ง min กันบ้างนะครับ ฝั่ง min สมมุติว่าผมปรับนะ อุณหภูมิ อ่ายี่สิบหกนะครับ ดูนะครับ อ่ะ อุณหภูมิต่ำกว่าค่าที่กำหนด เห็นไหมครับ อ่า มันก็จะแจ้งเตือนอย่างนี้เลยนะครับ ครับ อ่า นี้ในฝั่งของอุณหภูมินะครับ อ่า ปรับปกติก่อน อ่า ดูความชื้นกันบ้างนะครับ ความชื้นนะครับ เปิดปิดใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็น time ของมันนะครับ ส่งทุกๆ อันนี้ผมตั้งไว้สามวินะครับ อ่ะ ผมฝั่งแม็กก่อนบ้างนะครับ ความชื้นนะครับ อ่า ตัวนี้ใส่ไปเลย หกสิบ จึ๊บเข้าไปนะครับ มาไหมนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ ความชื้นสูงกว่าค่าที่กำหนด เห็นไหมครับ ทุกๆสามวิก็จะส่งมานะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวดูฝั่ง ต่ำกันบ้างนะครับ ตัวนี้ผมแก้เป็น เจ็ดสิบแปดสิบไปก่อนนะครับ ตัวนี้ ผมให้มัน ต่ำนะ อ่า ตัวนี้นะครับ ต่ำกว่าค่ามินแล้วนะครับ
น่าจะ
ดูค่านะครับ มาไหมนะครับ
ต้องต้องสูงกว่านี้ครับ
อ่า สูงกว่านี้นะครับ
อืม อ่าครับ
ลองดูนะครับ มาไหม อ่ะ มาแล้วนะครับ ครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
โอเค
การแจ้งเตือนของเรา ก็ ปกตินะครับ ทำงานปกติไม่มีปัญหา แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของ Google Sheet นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัว Google Sheet กันนิดนึงนะครับ ตัว Google Sheet นะครับของเรานะครับ ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ชุดข้อมูล แล้วก็จะถูกเก็บไว้นะครับ เนี่ย อันนี้ตั้งไว้เก็บไว้ทุกๆ สิบนาทีนะ ถ้าเราดูนะครับ เห็นไหมครับ เวลาของมันนะครับ เก็บไว้ทุกๆ สิบนาทีเลยนะครับ อันข้อมูลของเราก็จะถูกเก็บไว้ในตัว Google Sheet นะครับ ก็จะเป็น Smart Farm นะครับที่สมบูรณ์นะครับ เพราะมีข้อมูลเก็บไว้พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมที่จะนำไปวิเคราะห์ข้อมูล ในอนาคตนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ